ใจนี่มัก ตัวตรงตัวเดียวเลยแม่นบ่
ครับตัวตรงตัวเดียวเลยแต่ก็กันให้ FC กันไว้นำ
ค่ะ
ตัวตรงตัวเดียวใจเดียว
ใจเดียว
ตัวใดพ่อ
46
46ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะตัวนี้นะคะ
46เม็ด
ค่ะ
เลข 3ตัวก็46
สี่
346
246
346 246
ตัววิ่งเลยพ่อ
ตัววิ่งก็4กับ6
4 กับ 6 ค่ะ
ไปเลย หมดแล้ว
ค่ะ FC สำหรับวันที่
ครับ
1 ธันวาคมค่ะ
ครับ
อันนี้พ่อถนอมนะคะ
เอาพ่อโซ่หา FC เบิ่งหน่อยจ้ะ
ใจตรง
วันที่1นี่มาเลย
ฉลองเลยเหรอพ่อ
สลองเลยมาเลย
ครับ เตรียมฉลองนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อถนอม1
เตรียมสลองเลยที่ 1
ธันวาคมนะครับฉลองก่อนปีใหม่นะครับ สำหรับแนวทาง2โตนะครับ4 6นะครับสายวิ่งสายดูด4กับ6กอดคอกันมานะครับ สำหรับ FC นะครับ ชอบแนวทาง3ตัวนะครับพ่อถนอมจัดให้นะครับ2ชุดนะครับ2 4 6กับ3 4 6นะครับ